สวัสดีค่ะ
มองเส้นทางที่เรากำลังเดิน
รักอาริยอยุธยาค่ะ รักทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารความเสี่ยง
รับรู้ว่ามันยังไม่ไกล
ชีวิต ทรัพย์สิน แล้วก็สุขภาพค่ะ อยู่ในสายงานของการประกันชีวิตแล้วก็การประกันภัยนะคะ
มองเส้นทางที่เรากำลังไป
ชีวิตคนเราไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ
มันไกลจนแทบมองไม่เห็น
แต่ว่าคนเรามีโอกาสที่จะเจ็บจะป่วยกันได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากเรามีการบริหารความเสี่ยงหรือรองรับเรื่องนี้เอาไว้
มุ่งหน้าตรงฝ่าดงแห่งความเหยียดหยา
ก็เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมคะ ในส่วนของทรัพย์สินก็เช่นกันค่ะ
ม คำถามมากมายที่เราต้องเผชิ
ถ้าเราได้ทำประกันรถยนต์เอาไว้ เราก็อุ่นใจสบายใจเวลาที่เราขับขี่รถยนต์ใช่ไหมคะ
ญ บางครั้งก็เดินอย่างคนตาบอด
แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพค่ะ
กอดคอให้เพื่อนช่วยนำทาง
แน่นอนค่ะคนเรามีโอกาสที่จะเจ็บที่จะป่วย แต่ถ้าหากว่าเราทำให้ตัวเราป่วยยากได้ ก็เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมคะ
วันที่ฉันอ่อนแอจนหมดแรงหันหลังก้มหน้ายอมรับมัน
และนี่คือเหตุผลค่ะที่ทำไมรักถึงเลือกที่จะทำงาน ในสายงานนี้นะคะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับชีวิตของตัวเราแล้วก็ชีวิตของคนอื่น การที่เราได้มีโอกาสไปแนะนำแบ่งปัน
มีใครบางคนเดินมาบอกกับฉัน
วิธีการรองรับความเสี่ยง
นั่นมึงกำลังจะไปไหน
ชีวิต ทรัพย์สินแล้วก็สุขภาพให้กับคนอื่น มันก็เป็นอะไรที่ทำให้เรามีความสุขด้วยนะคะ
ฝันที่เรายังรวมกันฝ่าฟัน
แล้วก็เป็นงานที่รักรู้สึกว่าเป็นงานที่มีคุณค่ามากๆค่ะ
หากหยุดตรงนั้นทิ้งมันและเดินหนี
รักเป็นคนโชคดีค่ะที่ได้มีโอกาสทำงานที่ตัวเองรักนะคะ
ไป เหนื่อยก็พักเอาแรงให้ดีเสียก่อน
แล้วก็ยังมีอีก หนึ่งงานซึ่งถือว่าเป็นงานอดิเรกเป็นสิ่งที่เราชอบ
หากมึงเดินไปกูเดินตาม
มาตั้งแต่เด็กๆนะคะ นั่นก็คือการร้องเพลงการเล่นดนตรี แล้วก็รักก็ตั้งใจเอาไว้เลยล่ะค่ะว่า
แม้ วันใด
บั้นปลายของชีวิตนะคะ
ที่โลกใบ
ถ้าหากได้วางมือจากการทำงาน
นี้ ไม่มีที่
แล้วอยากจะอยู่กับสิ่งนี้
ยื น
มีความสุขอยู่กับตัวเองกับเสียงเพลงและก็เสียงดนตรี
แม
นะคะในช่วงปลายทางของชีวิต
้วัน ใด ที่ใคร
ก็เลยชวนเพื่อนนะคะ
คน อื่น ไม่แลเลี
ที่รู้จักกันทำวงขึ้นมา2คนนะคะ ดูโอแบนด์ใช้ชื่อวงว่าปลายทาง
แม
แล้ว
้
ก็ใช้ฉายาตัวเองว่า
สุด ท้ายจะมีแค
รักซีสตาร์ค่ะ
่ มึงตัวคนเดียว
หากเพื่อนท่านใดมีปัญหาต้องการจะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนบริหารความเสี่ยงนะคะหรือถือกรมธรรม์ประกันภัยประกันชีวิตอยู่
โปรดมองมาทางนี้ จงมองมาทางนี้
มีข้อสงสัยตรงไหน
จนจำไว้ให้ดี
ก็สามารถมาปรึกษาสอบถามขอคำแนะนำจากรักได้นะคะ ยินดีบริการเพื่อนๆทุกคนค่ะ
มึงยังมีก
สวัสดีค่ะ
ู